พิริยาหรือยาละพี
คริสสิงหรือสิงคริส
สิงคริส
เออ
อาสรุปมาสรุปมา
ให้ไปดูกันเอาในซีรีส์เอง
ช่วยตอบให้เข้าใจหน่อย
กำลัง ใจหน่อย
แล้วมันเป็นคำถามที่มันตอนนี้มันอยู่ใน
ถ้า
ได้ดู EP 1กันยังครับ
โซเชียล
อะไรนะครับ
ได้ดู EP 1กันยัง
ก็ไปซ่อมคอมอยู่อ่ะ
แล้ว
แล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
ในข่าวมันเขียน
ตามเนี้ย
ตอนนี้คือความรู้สึกคิดถึง
ว่าคิดสิง เออแต่ก่อนมันสิงคิดไง
เออ
ใช่
อ่าใช่
แต่ตอนนี้
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่า
เวลาคนเรียกใช่ไหม
ชื่อเวลาคนเรียกเป็นคริสสิงมาตั้งนาน
ใช่ไงแต่ว่า
แต่ตอนในซีรีส์เมื่อก่อนมันเป็นสิงค
แล้ว
เออแต่สิงโตเป็นพระเอกไงเขาเป็นนายเอก
ริสไง
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่ๆกันมาตีกันเรื่องโพลแทน
ไม่ไงคนเลยสับสนไงว่าสรุปว่าเราจะเปลี่ยนโพหรือว่าไง
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ดราม่า
เออ
เป็นตัวแทน
ตัวแทนก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่ EP 2เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ EP 1ทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ดูแล้ว
ทำไมมันจะมีพลิกโพเห
คือ
แหม
รอ
ไม่คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเราขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
อ๋อ
จริงๆ
เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกเอาใครมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย
ให้เลือกให้คุณดูเลือกได้
จริงๆจริงๆนิยามเนี้ยจริงๆนิยามเนี้ยนิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกได้ ถูกต้องต้อง
เห็นป่ะ ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอดเป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
แล้วแต่ช้อปปิ้งเลย
อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลงไหม
ความรัก
อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ลอง ลองตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูสิ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมาโดยตลอด
เออ
ใช่เพราะงั้นมันไม่มีเปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
สิงแล้วคะ
ถ้า ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามข้อหลักความจริงแล้วเนี่ย ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่าใช่
ค่ะ
แต่ว่าเรางานอะไร
อ่าก็ถูก
กดอะไรน้อง
เออไม่ใช่แบบ feedback เป็นอะไรบ้างเข้าไปอ่านบ้างไหมคะหรือเข้าไปดูแต่รูปที่แฟนคลับ
เราไป
ว้า
แคปมา
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
ใช่สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบว้าให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
เขินไหมเขินไหม
มันเหมือนเดิมไหม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันอาจจะเหมือนเดิม
แต่เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
อุ้ย
ในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม
เออ
โอ้ยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่
แล้วในแง่ของ NC นะมันแบบ
ว้า
มันเป็นวัยทำงานมันโตขึ้นมันจะต้อง
พอพวกเรา พอพวกเราโตขึ้นแล้ว
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ยที่มันมากขึ้นโซตัสมัน
อืม
เรียนอยู่ไงครับ
แล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวเนอะแต่ว่าเรื่องนี้คือเราเคยรักกันมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
ใช่ แล้วก็เลิกกันไป
แล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน NC
NC ดีไซน์แบบไหน
เออพี่
เดี๋ยววันนี้คำถามน่ากลัวมากเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้เลยว่าเราโตแล้ว
เอางี้ เอาเป็นว่า love scene ต่างๆอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมากขึ้น
เออ
มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
เออ
เอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อนถ้าอยากรู้ว่าแซบไม่แซบ
แล้วแซ่บไหม
EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP
โห มีทุก EP เลยเหรอ
ไปดูเอง
เราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา NC ด้วยกันน่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้มันมีสนุกด้วย
<laughs> พี่ ผมอยากให้พี่ไปยืนตรงนี้แล้วเอาหน้า เมื่อกี้โอ้มันสนุกมากเลย
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่มดัดแปลงบางอย่างนัดแนะพูดคุยกันว่าเฮ้ยผมอยากให้เพิ่ม ให้มันสนุกขึ้นนะฮะ
จับอะไร
ครับ
จะไป
เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
ฉ่ำฉ่ำมะมีอ๋อแสดงว่ามีการ
แปลงอะไรอ่ะ
improvise ด้วย
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดกัน 3-4 วันเราก็คุยกันว่า love scene ทุกวันเลยเนาะ
ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
อุ้ยปากเปื่อยด้วยเหรอ
โอ้ย
ไม่คิดเขามีนิยามบอกพี่ตีไปว่านิยามว่าอะไร
นี่เอาว่าอะไรอ่ะ
วันนั้นที่เราสัมภาษณ์
คิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
อ๋อแสดงว่าพอมันถึงปุ๊บมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบอ้าว
อ้าว
อ้าว
มันจะมุมมามเลยเหรอ
เอ
ประมาณนั้นเลยฮะ
โอ้
าง่ายๆแค่ EP 1ก็มี love scene แล้ว
ใช่
เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ไม่งั้นก็คือแจ้งไว้แจ้งตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม
ใครทำของ
ทำให้เด็กในค่ายมันดู
กลับมาเพื่อจะ
ผมรู้สึกว่าทำให้ดูกันเองครับ <laughs> แบบเฮ้ยโหเราดีไซน์อุ้ยอันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
แต่มันหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene หรือบทอะไรที่มันดู
อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
หนักครับ
แป๊บนึงเล่นกับใครอ่ะ
อะไรเนี่ย
แกเล่นด้วยกันค่ะ
เล่นด้วยกันเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
แต่ EP แรกคุณก็จูบกันเลยนะ
ใช่
คุณเริ่มต้นมาก็คือ
โคตร
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันไงครับมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบกันอันนี้คือคบกันมาตั้งแต่ EP แรกแหละ
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถ้าประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นแบบนั้นแหละ
insert จ้ะ
จบแล้วจบแล้ว
ตัดเลย
ไม่สิ พี่ต้องถามพี่ติว่าแฟนเก่าพี่ติเป็นยังไง
เออใช่ใช่ที่พี่ติมาถามก่อนที่ติ
เออ
พี่ติครับพี่
มาถามว่า
ถามพี่ตี
ติพี่ติ
เริ่มก่อน
พี่ถามกลับนะ เอาไหม
ผมอยากรู้อ่ะ
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้หรอ
เอาไหมพี่ถามกลับนะ
คิดอยากรู้อ่ะ
เมื่อกี้ฟิล์มยังไปแล้วนะฟิล์มกำลังจะไปเอาไหม
โอเคครับผมฝากซีรีส์ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาวันไหนยังไง
เมื่อไหร่ลูก
ออนวันไหนยังไง
โอเค
ก็ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับทาง GMM 25 นะครับผมเวลา
ครับ
สองทุ่มครึ่ง ครับ
ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับเพลงรักก็ได้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวตอนนี้เป็นคริสร้องซึ่งในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับฝากด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่สัมภาษณ์น่ากลัวมากวันนี้คำถามน่ากลัวมาก
โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
โอ้ยอยู่ๆกลัวงง
โอ้ยแรงวันนี้คำถามแรง